สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อเช้าค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับแม่แหลมกกกอก มื้อนี้มาให้แต่เช้าค่ะ ในขณะที่ทำคลิปนี้ก็คือยังไม่ถึงสองโมงเช้านะคะเจ็ดโมงกว่าๆวันนี้มาสวนแต่เช้าจะมาตัดละมันนะคะ จะมาตัดตัดละมันถางป่าด้วย ถางป่ามัน ก็นี่ถ้ามาแกงเห็ดนะคะ เมื่อเช้าไปตลาดนัดที่กกตูมมานะคะ ก็ซื้อเห็ดนางฟ้า ตรงนี้ก็จะรกนิดนึงนะคะ เสี่ยงต่อการไฟจะไหม้เถียงได้นี่ คือไม่ค่อยได้มาใช้เตานี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้เอาเอาเห็ดมาแกงนะคะนี่ เนี่ยมีตัวยุ่งสองตัว มีตัวยุ่งสองตัว มาแกงเห็ดนางฟ้านะคะ ตอนนี้เดือดแล้ว ก็วิธีแกงนะแบบภาคอีสาน คลิปนี้ก็คลิปแกงเห็ดนะคะ เดี๋ยวเผื่อมีใครอยากจะเอาสูตรไปใช้ได้อยู่นะคะ แม่แหลมจะไม่ได้ให้ดูตั้งแต่ครั้งแรก <coughs> แต่ว่าครั้งแรกก็คือนี่นะคะตำพริกตำพริกแล้วก็น้ำใส่หม้อนะคะ เอาพริกใส่ลงไปในน้ำใส่เกลือ ใส่ปลาร้าใส่ผงชูรส คือปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ปรุงเสร็จเรียบร้อย รอให้น้ำเดือดให้พริกสุกสักครู่ เพราะว่าเห็ดนี่เราจะใช้เวลาแกงไม่นานนะคะ เห็ดนางฟ้าหรือเห็ดต่างๆ <coughs> เห็ดบด เห็ดอะไรแกงแบบนี้นะคะ แม้แต่ยกเว้นเห็ดละโงก ถ้าเห็ดละโงกนี่เราจะล้างเป็นเห็ด ใส่พริกใส่อะไรลงไปใส่เห็ดลงไปด้วย ถ้าเป็นเห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ด เห็ดฟาง เห็ดขาว เห็ดอะไรต่างๆ เห็ดบดแบบนี้จะแกงแบบนี้นะคะ คือรอให้น้ำเดือดก่อน ค่อยเอาเห็ดลง อันนี้ก็คือให้พริกให้ปลาร้าสุกก่อน กลิ่นหอมปลาร้านะคะนี่ พอกลิ่นหอมปลาร้าแล้วก็นำเห็ดลงใส่ มาสวนค่ะ วันนี้มาสวนแต่เช้า แต่ไม่ได้กรีดยางนะคะ เมื่อคืนรอบพัก เมื่อคืนซ้อมลำ ซ้อมลำคนเดียวนะคะ เจส เจสก็ไม่ได้มาลำด้วย เจสบอกว่าปวดท้อง แม่แหลมก็เลยเอาคนเดียว ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ พอตอนเช้าลุกเกือบไม่ขึ้น ใครบอกว่าหลายวันจะจะไม่รู้สึกปวด ปวดเหมือนเดิมนะคะ ทั้งเท้าทั้งอะไร เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะซ้อมอีกเด้ คือออกกำลังกายไปในตัวนะคะ อ่า เมื่อคืนนี้ไม่ได้ไลฟ์สดด้วย ก็ดูหลายๆช่องนะคะ มีหลายช่องไลฟ์ก็เลยอ่ะเราไม่ไลฟ์ดีกว่า <coughs> เดือดนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาเห็ด เอาเห็ดใส่ เป็นเห็ด เป็นเห็ดนางฟ้านะคะ หน้าหนาวเห็ดนางฟ้าจะเยอะ เห็ดนางฟ้า เห็ดฟาง เห็ดขาวนะคะ จะเยอะช่วงหน้าหนาว แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนนี่เห็ดนางฟ้านี่จะจะไม่ค่อยมี เพราะว่าทั่วไปนะคะ เห็ดนางฟ้านี่จะ อ่า เขาจะ ออกเยอะช่วงอากาศเย็นๆนะคะ อากาศหนาว กะประมาณน้ำผิดนะคะ นี่น้ำจะเยอะ รอนะคะ รอให้เดือด เดี๋ยวก็จะมีคนว่าแม่แหลมอีกนะคะ ว่าไม่มีคอนเทนต์ทำ ไม่มีอะไรทำ ทำคลิปแกงเห็ดแกงอะไรนะคะ อายอมรับค่ะว่าไม่มี ไม่มีอะไรทำจริงๆ เพราะว่าเรา เราทำงานเนาะ เราไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่ในหมู่บ้านสักเท่าไหร่นะคะ ใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับสวนอยู่กับอะไรซะมากกว่า ก็จะมีค่ำๆเท่านั้นนะคะ ที่เข้าไปอยู่ ในหมู่บ้าน หรือบางครั้งนะคะ ตอนเที่ยงตอนอะไร ก็จะอยู่ส่วนมากจะใช้ชีวิตอยู่กับสวนนะคะ ต่อไปยิ่งจะอยู่กับสวนทั้งนั้นเลย เพราะว่าเดี๋ยวจะถอนมันจะอะไรแล้ว ก็จะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ อยู่แบบเมาะๆแม่ๆเนาะอยู่แบบเมาะๆแม่ๆนะคะ ตามภาษาชีวิตชาวบ้านอย่างเรา ชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะคะ แม่แหลมนี่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาธรรมดามากๆ จนไม่รู้จะธรรมดายังไงแล้ว <coughs> ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ยังคงติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเนาะ มันก็มีอะไรหลายๆเรื่องนะคะ ผ่านเข้ามาการทำช่อง YouTube ก็เหมือนกัน เราทำในแนวแบบ เรื่องราวของหมู่บ้านนะคะ ก็เป็นธรรมดาที่ ครั้งแรกๆนะคะ ก็มีเรียกว่าพันธมิตรนะคะ มากหน้าหลายตาเข้ามา กาลเวลานะคะ บางครั้งความเห็นต่าง บางครั้งกาลเวลามันทำให้เปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง มันก็เป็นธรรมดานะคะ เป็นกฎของธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งนะ คนนะคะ คน น้ำไหลเปลี่ยนใจปลา กาลเวลาเปลี่ยนใจคน มันเป็นธรรมดา ขนาดเรานะคะ กาลเวลามันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ทำให้เราเปลี่ยน แต่ว่าการเปลี่ยนของเราก็คือเปลี่ยนไปตาม ความเหมาะสม ไม่ได้เปลี่ยนตามอารมณ์นะคะ เราต้องปรับเปลี่ยนชีวิตให้ ให้เป็นไปตามความเป็นอยู่ของเราในหลายๆเรื่องนะคะ ชีวิตเราก็เหมือนกัน อย่างเราปลูกมันนะคะ ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกยางมันก็เปลี่ยน อ่ามีอย่างอื่นที่เข้ามาที่มันดีกว่า ปลูกมัน เราเป็นเกษตรกรนะคะ เราก็จะจะมองแบบนั้น การทำช่อง YouTube เป็นอะไรที่ทำให้รู้จักคนในโซเชียลนะคะ มากหน้าหลายตา ซึ่งมันก็มีหลากหลาย มีหลากหลายคนนะคะ ความคิด คนที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ มันก็เป็นธรรมดาที่ ความเห็นต่างอะไรหลายๆอย่างเนาะมันทำให้ เปลี่ยนแต่ก็ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนแล้วมันจะไม่วนเวียนกลับมา ได้นะคะคนเราถ้าอยู่ในวงการ YouTube นะคะไปไปมาๆก็ วนเวียนกลับมาเจอกันเหมือนเดิม เดือดแล้วเดือดแล้ว สักครู่นะคะ วันนี้เรามีผักเน่าเด้มาใส่ มีชะอมนะคะ มีชะอมใส่ด้วยใส่นิดนึงไม่ใส่เยอะ ถ้าเป็นภาษาผู้ไทยเฮากะซื้อพ่อเป็นผักอีตู้นะคะนี่ผักเน่า บ้านเฮาฮ้องว่าผักเน่านะคะนี่นะ เดี๋ยวสักครู่ใส่ใส่ผักเน่าแล้วก็ เสร็จสิ้นขั้นตอน การแกง ก็ขอบคุณทุกๆคนอีกครั้งนะคะที่เป็นกำลังใจให้แม่แหลมนะ อยู่ด้วยกันนะคะรักกันชอบกันก็อยู่ด้วยกัน หมดรักแล้ว ก็เอาที่สบายใจ เนาะ อ่าใส่แล้วค่ะทีนี้ บึ๊บ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นวัดถ้ำผาแอกนะคะใครที่ มีความประสงค์อยากจะให้แม่แหลมขอพรให้ได้นะคะได้ เดี๋ยวจะไลฟ์นะคะอยู่ข้างบนจะไลฟ์ ใครที่อยากจะขอพรจากหลวงปู่ก็ขอได้นะคะอยากจะให้แม่แหลมขอให้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอสดๆข้างบนเลยเดี๋ยวจะไลฟ์สด ตอนที่ขึ้นไปนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ หน้าตาไม่เป็นตาแซบปะลือแต่ก็แซบนะคะเพราะว่าตอนนี้หิวเหลือเกิน นี่นะคะแกงเห็ดนางฟ้านะคะ ซื้อผักเน่า หรือภาษากลางฮ้องพระชะอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะทุกการติดตามที่ยังคงอยู่ด้วยกันนะคะอยู่กับแม่แหลมกกอกด้วยดีเสมอมาขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ